ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ จะเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL TAROT หนึ่ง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  ให้ไพ่นำทางสื่อสาร ข้อความถึงคุณจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นำทาง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม สำหรับหัวข้อวันนี้ เรื่องโชคดีความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องใด ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านที่เข้ามารับชม ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อคุณเห็นคลิปนี้ จะเป็นข้อความนำทางถึงคุณ สำหรับวันนี้ หัวข้อความโชคดีเรื่องโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สี่ใบตัวตนของคุณ และสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม สี่ใบ พลังงานตัวตนของคุณใบที่หนึ่ง สิบดาบ พลังงานที่คุณเพิ่งจะผ่านพ้นการเผชิญ กับบางสิ่ง ที่ค่อนข้างหนักสาหัส ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความทุกข์ การจบสิ้น การหมดทุกข์หมดโศก พลังแห่งการหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง ราชาเหรียญ การได้รับโอกาสที่ดี พลังแห่งการขับเคลื่อน และพลังใจ การเริ่มต้นใหม่ การก้าวใหม่สู่เส้นทางใหม่ของชีวิต สองดาบ การตัดสินใจ การเลือก การเลือกระหว่างสองอย่าง สองสิ่ง สองเส้นทาง การตัดสินใจที่จะนำทางสู่เส้นทางใหม่และความชัดเจนในชีวิตของคุณ ราชินีดาบ พลังแห่งความแข็งแกร่ง ความเด็ดเดี่ยว และการตัดสินใจ สติปัญญา อำนาจในตัวตนของคุณ และการฟังเสียงภายใน การตัดสินใจการเลือกเส้นทาง การจบสิ้นจากบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ บทสรุปโดยภาพรวมพลังงานของคุณ คือการเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ของชีวิต การตัดสินใจ การเลือกระหว่างสองเส้นทาง การตัดสินใจที่ต้องใช้พลังแห่งความแข็งแกร่งความมุ่งมั่น สติปัญญาและความเด็ดเดี่ยว ความเด็ดเดี่ยวในการเลือกข้าง การตัดสินใจ เพื่อนำทางสู่การจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง การจบสิ้นจากสิ่งเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่ พลังแห่งความชัดเจนและโอกาสครั้งใหม่ จะนำทางสู่เส้นทางใหม่ของคุณ การพุ่งทะยานด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ เส้นทางใหม่และการตัดสินใจและพลังแห่งความมุ่งมั่นความเด็ดเดี่ยว จิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง การเลือกเส้นทางและการจบสิ้นจากสิ่งเดิมสำหรับพลังงานของคุณ สำหรับข้อความสำคัญวันนี้หัวข้อสำคัญ ความโชคดีเรื่องโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ จะเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จักรวาลนำทาง เรื่องโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ จะเป็นเรื่องใด ให้ไพ่สื่อสารข้อความนำทาง ใบที่หนึ่งเรื่องโชคดีของคุณ หกถ้วยความสุขความทรงจำครั้งเก่า บางสิ่งที่เป็นสิ่งเก่าๆ ของเก่าที่จะหวนคืนกลับมา ความสุข ความสัมพันธ์ ความรักครั้งเก่า มิตรภาพเก่าๆ ความสุขเดิมๆในวันวานที่จะย้อนคืนกลับมา รวมถึงบุญบารมีเก่า บุญบารมีเก่าที่สั่งสมไว้ สิ่งที่ดี สิ่งที่ทำจะกลับหวนคืนมาเป็นผลลัพธ์ ตอบแทนที่สวยงาม เก้าดาบ การหลุดพ้นจากความเครียดความวิตกกังวลบ่วงกรรมและพันธนาการ การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การหลุดพ้นจากวิบากกรรม สู่แสงสว่างแห่งความสุขความสงบ และความสุขกายสบายใจ The Hierophant พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ พลังจักรวาล พลังแห่งการเกื้อหนุนนำทาง พลังแห่งการให้ การให้พร การได้รับโอกาสที่ดี และพลังแห่ง ศีลธรรมคุณงามความดีของคุณ การทำบุญ การสวดมนต์ การทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนา การปล่อยวาง พลังแห่งคุณงามความดีและบารมีของคุณ ที่จะเกื้อหนุนนำทางสู่โชคดี โชคดีของคุณ ครั้งนี้ เก้าถ้วยการก้าวสู่ความสุขกายสบายใจ ความเบิกบานสำราญใจ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้มีความสุขที่แท้จริง ความสุขความสงบความสุขที่จะเปี่ยมล้น ความสุขพร้อมในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน ความเป็นอยู่ชีวิตชื่อเสียงและบุญบารมี ความสุขความพร้อมที่คุณต้องการ ความสุข ความสงบความมั่งคั่งทางด้านการเงินและความมั่นคง ในชีวิตและจิตวิญญาณ บทสรุปสลับพลังงานข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูครูบาอาจารย์หัวข้อวันนี้ ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความโชคดีของคุณมาจากบุญบารมี คุณงามความดีและผลบุญที่คุณสั่งสมไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เกื้อหนุนนำทาง พรที่คุณขอไว้สิ่งที่คุณหวัง ความฝันที่อยู่ในใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกื้อหนุนประทานพรสู่ความสำเร็จ นำทางคุณสู่การหลุดพ้น การหลุดพ้นจากความทุกข์ความเครียดความวิตกความกังวล การหลุดพ้นจากปัญหาที่เผชิญ การก้าวออกจากด้านมืด สู่แสงสว่างการจบสิ้นจากความทุกข์ การเริ่มต้นสู่ความสุขที่แท้จริงของคุณ ความสุขความสำเร็จ ความมั่นคงในชีวิตความสุข ที่จะมาจากผลบุญบารมีของคุณนำทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เกื้อหนุนนำทาง ความโชคดีของคุณในเร็วๆนี้ คุณจะได้หลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง จบสิ้นจากบ่วงกรรมวิบากกรรม เริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ ความสุข ความมั่งคั่งความรุ่งเรืองในชีวิต และจิตวิญญาณ ผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้มีความสุขกายสบายใจ ความสุขความมั่งคั่งในชีวิตและจิตวิญญาณ และรากฐานชีวิตที่มั่นคง คือความโชคดีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้ ความโชคดีจากบุญบารมีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์หนุนนำทาง บทสรุปส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางภาพรวมของคุณสำหรับหัวข้อวันนี้ ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ จะเป็นเรื่องใดบทสรุปส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ใบที่หนึ่ง Temperance การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่จุดเปลี่ยน การปรับสมดุลของชีวิต และจิตวิญญาณและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ เก้าไม้การเรียนรู้การเติบโตและพลังแห่งความมุ่งมั่น พลังที่จะขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ The Hangman การตื่นรู้ การตระหนักรู้ การเห็นความสุขที่แท้จริง การจะเผชิญการตื่นรู้สู่โลกใบใหม่ของคุณ โลกที่ไม่เหมือนเดิม มุมมองใหม่ในชีวิต ทัศนคติครั้งใหม่การก้าวสู่ความสุข ความสงบที่แท้จริง สามถ้วยความสุขความสำเร็จและการเฉลิมฉลองครอบครัว สังคมทีมงานและกัลยาณมิตรที่ดีความสุข ความสำเร็จที่สวยงามของคุณ บทสรุปส่งท้ายโดยภาพรวมพลังงานของคุณสำหรับวันนี้ เรื่องโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ การหลุดพ้นจากความทุกข์ การหมดทุกข์หมดโศก การหมดสิ้นปัญหา การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ จุดเปลี่ยนที่สำคัญ การเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ผลบุญบารมีที่สั่งสมมา คุณงามความดี จะนำทางสู่ชีวิตใหม่ของคุณ ชีวิตใหม่สู่แสงสว่าง ความมุ่งมั่นความพยายาม ความตั้งใจและพลัง และโอกาสที่ดีที่จะเข้ามาโอกาส ที่จะนำทางคุณหลุดพ้นจากความเครียดความวิตกกังวล ความสับสนแสงสว่าง ที่จะนำทางให้คุณได้หลุดออกจากปัญหา สู่เส้นทางแห่งชีวิตครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่สู่เส้นทาง ชีวิตใหม่ของคุณการเปลี่ยนแปลงสู่โลกใบใหม่ที่จะไม่เหมือนเดิม โลกแห่งความสุขความสงบที่แท้จริงมุมมองใหม่โลกใบใหม่ โลกที่จะนำทางด้วยการตัดสินใจของคุณสู่เส้นทางใหม่ การตัดสินใจการเลือกการเดินทางการปล่อยวางการละทิ้ง จากบางสิ่งบางอย่างเพื่อเส้นทางใหม่ เส้นทางแห่งความสุขความสงบที่แท้จริงของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์คอยเกื้อหนุนนำทาง เส้นทางที่จะนำทางคุณสู่ความสุข ความสำเร็จการหลุดพ้นจากความทุกข์ การก้าวเข้าสู่ความสุข ครอบครัวมิตรภาพที่ดีสังคมที่ดีสังคมใหม่ ความสุขความสำเร็จการได้รับความช่วยเหลือ การนำทางสู่ความสุขที่เพียบพร้อมของตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงาน การเงินความมั่งคั่งความมั่นคง ในชีวิตและจิตวิญญาณความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ และความบริบูรณ์ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์และความสุขที่แท้จริง ความโชคดีเรื่องโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ของคุณ การเริ่มต้นสู่โลกใบใหม่ที่จะไม่เหมือนเดิม การเริ่มต้นสู่ความสุขที่แท้จริง ความสุขความสงบ การได้รับพรจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นำทาง สู่การก้าวขึ้นสู่ความสุขของคุณ เรื่องโชคดีของคุณคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหม่ เส้นทางใหม่ที่จะไม่เหมือนเดิมชะตาชีวิตที่จะพลิก พลิกสู่ความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ และความรุ่งเรืองในชีวิตและจิตวิญญาณ ด้วยผลของบุญบารมีความดีที่คุณได้ทำมา พลังแห่งบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ จะนำทางสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของคุณ ความโชคดีของคุณที่เกิดจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ การพลิกชีวิตสู่ความดี ความมั่งคั่งความรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความสงบที่แท้จริงในชีวิตและจิตวิญญาณ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้พบกันอีกครั้งสำหรับช่อง RAMIL TAROT หนึ่ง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 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ